สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันในหมากรุกเกมไวนะกับหมากรุกไทยขั้นเทพนะเจอกับคุณสกัมบอนะ <laughs> เป็นพวกแบบชวนท้าตีท้าต่อยนะทุกคน อันนี้ก็เป็นเกม3นาทีบวก2วินะก็ถือว่าเป็นเกมยอดนิยมสำหรับช่วงนี้ก็มีผู้เล่นเข้ามาเล่นเยอะแล้วล่ะเพราะว่า รู้สึกว่ามันก็คงจะสนุกนะก็คงอาจจะถูกใจหลายคนนะแต่หลายคนอาจจะบ่นว่าเดินไม่ทันอย่างนั้นอย่างนี้ก็ลองฝึกดูนะหมากรุกมันก็มีหลายๆแบบนะ ฝ่ายตรงข้ามเปิดแปรขบวนด้วยเรือนะเรือ2ดำมา2ตัวนะ นี้เราก็เดินเรือในสไตล์ของพี่หนูเทพแล้วกันนะ เดินแบบชิดขุนเลยห้ามให้ขุนออกแล้วไม่ออกแล้วตำแหน่งเนี้ย แต่ว่านะเรามาลองเล่นรูปแปรขบวนที่อาจจะไม่ได้ถนัดไม่คุ้นนะในช่องฆราวาสผู้ใฝ่รู้ก็แล้วกัน รูปแปรขบวนนั้นมีชื่อว่าเบี้ยบ่อพรางนะ หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นผมเล่นนะแต่แท้จริงแล้วผมเล่นได้นะแต่ถามว่าชอบไหมก็ไม่ได้ชอบนะครับอะไรในตัวเบี้ยบ่อพรางสักเท่าไหร่ ตำแหน่งนี้กินไว้ก่อนนะ แก้แบบนี้เหรอเบี้ยบ่อพราง ได้เหรอ ปั๊บถอยลงไปเป็นม้าเทียมก่อนนะ ผมแบบเล่นเชิงเก่าไงเชิงแบบเชิงเก่า เชิงเก่าก็ต้องแบบถอยลงเป็นม้าเทียมนะ จากนั้นก็เปิดไล่เม็ดไปเลยไหม ลุยไปเลยนะ ลุยไปเลยไล่เม็ดครับไม่สนใจครับไม่สน ฮีสนแดดใดๆครับ กินเข้าไปก่อน จากนั้นตำแหน่งขุนเราไม่มีที่หลบแล้วนะเนี่ย กินเข้าไปก่อนไหมไหนๆมันก็เป็นเม็ดไง เห็นไม่ได้เลย <laughs> เป็นเม็ดเนี่ย หลบก่อนนะ หลบไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วถอยถอยถอยไม่เอาไม่เอาไม่ เลิกเลิกเลิกนะเลิกเลิกลุยเลิกไฟสักพักก่อนนะ หนักไป <laughs> เดี๋ยวเรือมากันสักลำแล้วก็น่าจะ พอแล้วนะน่าจะพอแล้วนะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะ เฮ้ยที่มาแบบนี้ต้องบล็อกหรือเปล่ารู้สึกว่าเดี๋ยวด้านขวาเราไม่แน่นนะด้านขวาเราจะโดนทำลายเบี้ยแตกได้นะ บล็อกก่อนบล็อกก่อนค่อยว่ากันใหม่ เนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะทุกคน กินครับแบบนี้อยู่ไม่ได้นะเอ๊ะ ถ้าเป็นลักษณะนี้เนี่ยเราจะกินหรือไม่กินดีอ่ะ น่าคิดนะเนี่ยถ้ากินเราก็จะได้เปรียบเบี้ยนอกเบี้ยในแต่ถ้าเกิดว่าไม่กินเราก็จะได้ความแน่นที่เรากำลังจะบล็อกเขาอยู่นึกไหมผมอยากให้เขาแทงลงมามากรูปหมากตรงนี้มันจะตันเบี้ยคู่ตรงนี้ผมจะได้สวยไง ตำแหน่งนี้ผมว่าโคนตัวนี้มีปัญหาเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมเอาม้าไปยืนตรงนี้ไม่ได้จริงๆนะเดี๋ยวถ้าเขาที่แทงเบี้ยมาเดี๋ยวโคนผมจะต่อไม่ได้ต้องต่อโคนทิ้งก่อนปัญหาก็คือว่า เจ้าโคนตัวไหนขึ้นไปต่อระหว่างตัวนี้กับตัวนี้เฮ้ยตัวนี้มันไม่ได้แล้วต้องตัวกลางนะต้องตัวกลางไปต่อ เดี๋ยวถ้าเขาโยกเรือมานี่เสร็จเลยนะ ต้องรีบทำลายโคนตัวนี้ทิ้งก่อน อย่าปล่อยให้มันลอยนวลนะ ถ้าเป็นแบบนี้เรากินก่อนเขาจะใช้ ต้องทิมเบี้ยผูกเนาะต้องทิมผูกอะทิมผูกก็ได้ ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดนะไม่น่า blunder ตรงไหนนะมีอะไร blunder ไหม พอเราทิมผูกเสร็จเดี๋ยวแผนต่อไปก็คือเดี๋ยวเราจะใช้โคนกินโคนแล้วพอเอาโคนกินโคนเนี่ยเราต้องใช้เบี้ยกินใช่ไหมเราโคนไปยึดเป็นแท่นหมากสวยงาม happy ending ไม่มีอะไรในกอไผ่ ถ้าเป็นแบบนี้อีกแล้ว ก็ต้องกินนะ กินหรือเปล่าเขา blunder หรือเปล่าเนี่ย ถ้าผมกินไปตานี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แล้วผมกินเบี้ยฟรีไปตัวมันยังไงมันเป็นยังไงวะพี่ รอดไหมเนี่ย ถ้าผมกินเบี้ยฟรีนี้เขารอดไหมเนี่ย เขามีตาไหนแซกเข้ามาไหมเนี่ย ผมไม่เห็นตาไหนที่ฝ่ายตรงข้ามจะ sacrifice ได้เลยเนี่ย อ๋อกิน มีแผนอะไรอะให้มาก็ขอบคุณ แจกมาก็ขอบใจครับ เพราะไม่รู้ฝ่ายตรงข้ามเหมือนกันว่าฝ่ายตรงข้ามเขา ไปใจกล้าบ้าบิ่นมาจากไหนอะ ทุ่มม้ามาลุกก็กินนะถ้าผมกินอย่างเงี้ยเกิดอะไรขึ้นนะ ก็กินให้มันหมดหมดไปเลยแล้วกันนะ <laughs> กินให้มันหมดหมดไปนะจบจบไป กินเข้าไปอีกตัวหนึ่งเขาใช้เรือกินใช่ไหมครับ เราก็หยิบเรือเข้าไปต่อเลยให้มันจบจบไป ลุกถ้าเราเดี๋ยวนะเอาเผลอไปลุกก่อนสักทีหนึ่งเปาะโป๊ะปะ เฮ้ยเวลาจะหมด ลืมไปว่านี่มันเป็นหมากรุกเกมเร็วนะ ลืมไปหรือไปเผลอเจอเผลอตัวเผลอใจไปคิดไง ลืมไปมันต้องไวมากนะมันต้องแบบ fast speed นะ เหมือนจะเริ่มโดนแล้วเนี่ย <laughs> เหมือนจะเริ่มโดนบ้างแล้ว ยุกโดนยุกเข้าไปแล้วโหฆราวาสเริ่มโดนแล้ว หลังจากที่ตัวเองเห็นเวลาก็นี่ไงก็เลยรู้ว่าเฮ้ยมันเริ่มจะไม่ทันแล้ว เลยต้องทำเวลานิดนึงต้อง fast speed โอ้โห ลุกอีกสักทีวนโคนสักดอกเป้า ยุก หมุนม้าได้ไหม มีอะไรไหมเฮ้ยเขาถอยโคนได้นี่หว่า โดนอะไรไม่หลายดอกแล้วกันวะเนี่ย โอ้ หลังจากลวนก็มั่วไปหมดเลยเอ้าฝ่ายตรงข้ามมั่วกว่าอยากจะมาลุกโจรผม โอ้แบบงงๆต่างคนต่างมั่วนะเกมนี้ เจอกับมะปาง67 <laughs> อันนี้น่าจะเอาชื่อเล่น มาทำเลยเนี่ย ตอนนี้ก็หมากรุกไทยขั้นเทพก็มี skin กระดานกับ skin ตัวหมากใหม่กันนะใครที่เบื่อๆนะตัวหมากแดงขาวแบบนี้ก็ ลองร่วมกิจกรรมนะลองแบบสุ่มหาดูแล้วกันนะ <laughs> เอาตามที่เพื่อนๆสะดวกนะ แต่ผมส่วนตัวผมยังไม่มีนะเป็น อินฟลูเอนเซอร์ของแอปนี้แต่ยังไม่มีอยากได้เหมือนกัน ทำไงดี <laughs> GM แจกได้ไหม <laughs> โอ้วันนี้เราเจอโคนก้าวร้าวนะ เราก็เลยเล่น การตั้งรับโคนก้าวร้าวแบบใหม่ อันนี้ถือว่าเป็นแต้มนอกตำราอยู่นะ เพราะว่าในตำรามันก็ไม่ได้สอนกันเยอะนะ สอนแบบไม่ได้สอนนะ <laughs> ผมเลยถือว่ามันเป็นแต้มนอกตำราแล้วกัน ให้กินฟรีไปเลย หรือตามเมื่อกี้เราเดินผิดไม่แน่ใจ คือผมว่ามันน่าจะเดินได้นะ คือเคยเห็นเลดโกสเดิน <laughs> แบบเนี่ยต่ออะไรให้กินฟรีอะไรเงี้ย แล้วก็แบบน่าลุยเข้าไป อันนี้เราต้องลุยแหละ เฮ้ย ต้องลุยแล้วว่ะ ต้องลุยทุกคน อันนี้ต้องลุยจริง โอ้อันนี้ลุยจริง อันนี้ ไม่ได้จริงว่ะ กินเยอะเลย อันนี้กินใหญ่เลย <laughs> โอ้ structure อีกฝ่ายพังหมดเลยเนี่ย โอ้โห ดู structure พังหมด โอ้จริงนะเนี่ย structure อีกฝ่ายพังหมดเลย โอ้ดูกินโป๊ะปะโป๊ะปะ ยุก โอ้โห structure พังหมดครับ ยุก โอ้โห พังหมดจริง แล้วหมด อย่านะอย่าทิมเข้ามาโดนนะ <laughs> ทิมเข้ามาโดนนะบอกเลย อัดขึ้นไป อัดขึ้นไป โอ้เขาจะโจมตีบุกเข้ามานะเราก็อุดนะอุดช่องห้ามเล่น <laughs> ห้ามเล่นกันไป เรือกดครับ น่าจะ เม็ดตีนะเม็ดตีไปก่อน เม็ดตีเสร็จแล้วก็ อาจจะเดินโคนแล้วกันนะผมว่านะ เดาๆนะโคนอาจจะเป็นโคน เดินโคนไปก่อน เขายุกมาก็น่าจะหลบไปทางนี้เลยนะ ออกไปไกลๆอย่าอยู่แถวนี้ จากนั้นก็อาจจะม้าจับเบี้ยไหมใดๆก็ตาม หรืออาจจะโยกเรือมากินโคนก็ได้นะ เอ้าไม่ได้จะเดินตานี้เลย <laughs> เอ้ยแผนการเปลี่ยนหมดละเปลี่ยนหมดละแผนการจบละ กลายเป็นมั่วซั่วไปหมดแล้วเนี่ยกลายเป็นสไตล์มั่วซั่วแล้ว มั่วซั่วมาก <laughs> กลายเป็นสไตล์มั่วซั่วไปแล้วทุกคน ขุนไหม ขุนแล้วกัน ไม่ขุนก็โคนมันต้องมีสักตัวนึงทุกที่มันถูกต้อง ลุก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 เข้าไป เขาขึ้นมาก็ลุกจนไปเลยให้มันจบจบกันไปถ้าไม่ขึ้นก็นี่ครับ จับโคนก่อนเดี๋ยวชนะบั้นปลายอยู่ดี โอ้ ไม่ได้จะเดินมาลุกเลยนะครับผมบอกเลยนะสารภาพเลยเกมนี้ไม่ได้จะเดินมาลุกจริงๆนะ กลับมาผูกที่เดิม โอ้โอเคเขายอมนะ <laughs> เกือบไป คิดจะเล่นหมากรุกทั้งทีกระดานดีๆก็ต้องมีสักอัน กระดานหมากรุกไทยไม่อาจมาตรฐานแข่งขันสนใจติดต่อ LINE @makrukthai